Emmaus Bible Course was launched in 2016, driven by a vision to equip believers with the Word of God and lead them to experience a victorious, fruitful, and purposeful life that God has made available through the finished work of Jesus Christ.
หลักสูตร เอมมาอูส ได้เริ่มเปิดในปี 2016 ด้วยหัวใจและนิมิตที่ต้องการตระเตรียมผู้เชื่อด้วยถ้อยคำของพระเจ้า และนำพวกเขาไปสู่ชีวิตแห่งชัยชนะ การเกิดผลและจุดประสงค์ที่พระเจ้าได้จัดเตรียมไว้ให้ผ่านการงานที่สำเร็จแล้วของพระเยซูคริสต์
This course will deepen your understanding of God's Word, strengthen your faith, and empower you to live out your Christian life with confidence and great effectiveness.
หลักสูตรนี้จะทำให้คุณเข้าใจถ้อยคำของพระเจ้าอย่างลึกซึ้ง เสริมกำลังความเชื่อ ส่งเสริมให้คุณดำเนินชีวิตคริสเตียนด้วยความมั่นใจและเกิดผลอย่างมากมาย
Through comprehensive and engaging lessons, as well as practical insights, we aim to foster a transformative relationship with God and a tangible expression of faith.
ผ่านบทเรียนที่ทำให้คุณเห็นภาพในมุมกว้างที่น่าสนใจ และนำไปใช้ได้จริง โดยมีเป้าหมายที่จะช่วยให้คุณมีความสัมพันธ์กับพระเจ้า ที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลง และกล้าแสดงความเชื่อของคุณในลักษณะที่ผู้อื่นสามารถมองเห็นและรับรู้ได้
You will be set free from the fruitless system of self-dependence and learn how to walk in the power and blessings of the new covenant through subjects like understanding the covenants of law and grace and righteousness in Christ.
คุณจะเป็นอิสระจากระบบการพึ่งพาตัวเองที่ไม่เกิดผล และจะได้เรียนรู้ที่จะเดินในพลังและพระพรของพันธสัญญาใหม่ ผ่านวิชาต่างๆ อย่างเช่น ทำความเข้าใจกับพันธสัญญาแห่งธรรมบัญญัติและพระคุณ และความชอบธรรมในพระคริสต์
You will also learn truths that can set you free from the poisons that destroy your heart through subjects like spirit, soul, and body, and whole heart.
คุณจะได้เรียนรู้ความจริงที่จะช่วยคุณให้หลุดพ้นจากพิษที่ทำลายหัวใจของคุณ ผ่านวิชา วิญญาณ จิตใจและร่างกาย และความสมบูรณ์ของหัวใจ
Be equipped to guard yourself against deception by learning how to correctly understand and interpret the Bible through subjects like Bible interpretation and biblical worldview.
คุณจะได้รับการตระเตรียมให้ป้องกันตัวเองจากการถูกหลอก ด้วยการเรียนรู้การตีความหมาย และทำความเข้าใจกับพระคัมภีร์ให้ถูกต้อง ผ่านวิชาการตีความหมายพระคัมภีร์ และมุมมองตามแนวทางพระคัมภีร์
Our online Bible course offers every believer from all walks of life the opportunity to grow in their relationship with Christ, live the life God designed for them, and fulfill their God-given purpose in this life.
หลักสูตรพระคัมภีร์ออนไลน์ของเรา ได้เปิดโอกาสให้ผู้เชื่อทุกคนจากทุกอาชีพได้เติบโตขึ้นในด้านความสัมพันธ์กับพระคริสต์ดำเนินชีวิตตามที่พระเจ้าทรงออกแบบไว้สำหรับพวกเขา และทำตามจุดประสงค์ที่พระเจ้ามอบให้
Register today and prepare to embark on an adventurous journey in God's plan for your life.
ลงทะเบียนได้แล้ววันนี้และเตรียมพร้อมที่จะก้าวออกไปตามแผนการอันน่าตื่นเต้นของพระเจ้าสำหรับชีวิตคุณ
Good morning, everyone, and welcome to Daily Gospel Truth.
อรุณสวัสดิ์นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการความจริงของข่าว ประเสริฐ
Before we go further, we really want to challenge you, invite you to join us for Emmaus Bible Course online.
แต่ก่อนที่เราจะแบ่งปันถ้อยคำของพระเจ้าในเช้าวันนี้ผมเองอยากจะท้าทายคุณที่จะให้ตัดสินใจลงทะเบียนเรียนพระคัมภีร์ในหลักสูตร Emmaus ออนไลน์
The Word of God contains truth that can change our lives.
ถ้อยคำของพระเจ้าได้บรรจุสิ่งที่เป็นความจริงไว้และความจริงตรงนี้สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณ ได้
We all need stronger faith.
เราทุกคนอยากจะเห็นความเชื่อของเรานั้นแข็งแรง ขึ้น
We all need the influence of the Holy Spirit in our lives.
เราทุกคนต้องการอิทธิพลที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ในชีวิตของเรา
The subjects we teach in Emmaus Bible Course
แต่ละวิชาที่เรานำมาสอนในหลักสูตร Emmaus ออนไลน์ นี้
will help you connect on a deeper level with the new covenant truths.
จะช่วยให้คุณได้รับการเปิดเผยความจริงเข้าใจพันธสัญญาใหม่อย่างลึกซึ้ง
Experience the revelation of the Holy Spirit.
ได้รับประสบการณ์กับการเปิดเผยสำแดงของพระวิญญาณ บริสุทธิ์
I'm telling you, you don't want to miss these experiences.
ผมอยากจะหนุนใจคุณว่าอย่าพลาดประสบการณ์ดีๆตรงนี้เด็ดขาด
So click the link underneath this video and register.
อยากจะให้คุณเนี่ยคลิกที่ลิงก์ด้านล่างวิดีโอตรงนี้เพื่อที่จะลงทะเบียนเรียน
All right, so this week we've been talking about wisdom in relationships.
ในสัปดาห์นี้เราได้แบ่งปันเกี่ยวกับเรื่องของสติปัญญาในการเลือกความสัมพันธ์
It can be a very uncomfortable topic to talk about for all of us.
อาจจะเป็นเรื่องที่คุยกันแล้วเนี่ยไม่ค่อยน่าตื่นเต้นเท่าไหร่บางครั้งอาจจะทำให้เรารู้สึกอึดอัดด้วยซ้ำ
Our friendship's a very sensitive issue.
เพราะว่าเรื่องของความสัมพันธ์เรื่องของมิตรภาพมันเป็นอะไรที่ละเอียดอ่อนมาก
When you have a friendship with someone and somebody asks you, why are you friends with this person? You kind of feel offended. <clears throat>
ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยคบคนนี้เป็นเพื่อนแล้วมีคนมาถามคุณว่าเนี่ยทำไมไปคบเขาเป็นเพื่อนล่ะคุณก็อาจจะรู้สึกไม่ค่อยพอใจกับคำถาม นี้
If you're in a romantic relationship with someone and somebody questioned that, you feel offended.
หรือว่าตอนนี้ถ้าเกิดว่าคุณกำลังคบกับใครในฐานะของคู่รักอยู่แล้วมีคนมาถามคุณว่าทำไมคุณถึงตัดสินใจที่จะเลือกคบกับเขาคุณก็อาจจะไม่พอใจได้เหมือน กัน
When somebody tells you to have boundaries in relationship and priorities in relationship, you kind of feel offended.
หรือว่าถ้ามีใครบอกคุณว่าคุณควรที่จะวางขอบเขตในเรื่องของความสัมพันธ์หรือว่าจะต้องเลือกความสัมพันธ์หน่อยคุณก็ไม่พอใจ
Most people, they don't like people, poking into the business of their relationship with other people.
เพราะผู้คนส่วนมากก็ไม่ค่อยชอบให้ใครมายุ่งกับความสัมพันธ์ที่เขามี
And so I don't like to do that either.
จริงๆผมก็ไม่ได้ชอบที่จะทำอะไรแบบนี้
But in pastoring, we have been pastoring for so many years and helping so many people with the Word of God.
แต่เนื่องจากเราเองก็ได้เป็นศิษยาภิบาลมานานหลายปีแล้วก็ได้ให้ความช่วยเหลือผู้คนผ่านทางถ้อยคำของพระเจ้า
By experience, we have seen how relationship can be a blessing and can be a reason for destruction in people's lives.
คือที่ผ่านมาเราก็ได้เห็นแล้วว่าเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยบางครั้งมันก็เป็นการส่งเสริมให้ชีวิตดีขึ้นแต่บางครั้งความสัมพันธ์ตรงนั้นก็ทำให้ชีวิตแย่ลง
Some people, we have seen their life got better when they change <laughs> relationships.
บางคนเราก็เห็นว่าเมื่อเขาเปลี่ยนความสัมพันธ์ใหม่เนี่ยดูชีวิตของเขาดีขึ้น
And that's consistent with what the Bible teaches us.
ซึ่งตรงนี้ก็เป็นความจริงอย่างที่พระคัมภีร์สอนเรา
So the main reason I'm sharing this is because it's in the Word of God.
เหตุผลหลักๆเลยที่ผมแบ่งปันเรื่องนี้ก็เป็นเพราะว่าเรื่องนี้เป็นสิ่งที่ถ้อยคำพระเจ้าสอนเรา
And the second reason is
แล้วเหตุผลที่สองก็คือ
I want you to pursue a relationship that will lead you in the right direction for your life.
ผมอยากจะให้คุณเลือกความสัมพันธ์ที่มันจะเป็นการส่งเสริมชีวิตของคุณและทำให้คุณเนี่ยได้เห็นแผนการของพระเจ้าสำเร็จลง
If you miss all the episodes, please go back and listen to them.
ถ้าคุณพลาดตอนก่อนหน้านี้ยังไงอย่าลืมที่จะย้อนกลับไปฟังด้วยนะครับ
Take notes, write down those points and think about the relationships in your life right now.
อยาก จะให้คุณจดบันทึกในหัวข้อต่างๆเพื่อที่จะนำหัวข้อเหล่านั้นความจริงเหล่านั้นเนี่ยไปใคร่ครวญด้วยเพื่อคุณเองจะมีสติปัญญาในด้านความสัมพันธ์มาก ขึ้น
Because we know that everybody wants to have a good life.
เพราะเรารู้ดีว่าทุกคนอยากจะมีชีวิตที่ดีถูกไหม
Right? Everybody wants to walk in the plan of God and experience what God has for them.
ทุกคนก็อยากจะเห็นตัวเองเนี่ยดำเนินชีวิตอยู่ในแผนการของพระเจ้าได้รับประสบการณ์กับสิ่งดีๆทั้งหมดที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้ให้กับ เขา
And this is the reason we need to address wisdom in relationships.
และนี่ก็คือเหตุผลว่าทำไมเราจำเป็นจะต้องเลือกใช้สติปัญญาด้วยในการสร้างความสัมพันธ์
Because who is our number one enemy?
เพราะว่าใครคือศัตรูตัวร้ายของเรา
Who is working hard to hinder us from walking in the plan of God?
ใครที่พยายามทำงานอย่างหนักมากเลยเพื่อจะขัดขวางทำให้เราเนี่ยไม่สามารถดำเนินชีวิตตามแผนการได้
It's the devil.
ก็คือมาร
And one of the schemes of the devil is to use wrong relationships against our lives.
และกลอุบายอย่างหนึ่งของมารก็คือ ใช้ความสัมพันธ์ที่ไม่ดีนี่แหละเพื่อจะเข้ามาในชีวิตเราแล้วก็ทำลายชีวิตของเรา
We all wish that the Bible said, well, just go ahead and have a relationship with anybody.
เราเองก็หวังว่าพระคัมภีร์จะสอนเราว่าเอาเลยอยากจะสร้างความสัมพันธ์กับใครก็ได้
Because you have to love everybody.
เพราะว่ายังไงเราก็ต้องรักทุกคนอยู่แล้ว
Yes, the Bible teaches us to love people,
ใช่พระคัมภีร์สอนให้เรารัก ผู้คน
but also teaches us to use wisdom in relationships, you see.
แต่พระ คัมภีร์ก็สอนให้เราใช้สติปัญญาในการสร้างความสัมพันธ์
So before we go further, let's go back to 1 Corinthians 15:33.
ก่อนที่เราจะแบ่งปันกันต่ออยากจะให้ย้อนกลับไปดูในข้อพระคัมภีร์1โครินธ์บทที่15ข้อ33 ก่อน
It says, do not be deceived, evil company corrupt good habits.
อย่าหลงเลยการคบคนชั่วย่อมเสียนิสัย
Again, like we have mentioned before,
อย่างที่เราได้เอ่ยเอาไว้ก่อนหน้านี้
the Bible says it is deception to believe or think that any kind of relationship is okay.
คือพระคัมภีร์บอกว่าถ้าเราคิดว่าทุกความสัมพันธ์เนี่ยมันไม่เป็นไรไม่มีปัญหามันสามารถสำคัญเหมือนกันได้หมดเรากำลังถูกหลอกเรากำลังคิดผิด
If we believe that it's not important to choose carefully,
ถ้าคุณคิดว่ามันไม่ได้สำคัญเลยกับการที่เราต้องมาเลือกความ
the Bible says that's deception.
สัมพันธ์ พระคัมภีร์บอกว่าถ้าเราคิดแบบนั้นเรากำลังถูกหลอก
Because relationship is going to influence you and affect you in the right way or the wrong way.
เพราะวันหนึ่งความสัมพันธ์ตรงนี้ก็จะส่งผลกระทบกับชีวิตของคุณไม่ว่าจะในทางที่ดีหรือในทางที่ไม่ดีก็ตาม
And so we began talking about some questions you need to ask concerning relationships in your life.
เราก็ได้เริ่มพูดถึงเรื่องของคำถามบางคำถามที่คุณจำเป็นจะต้องถามก่อนที่คุณจะสร้างความสัมพันธ์ในชีวิต
It is so important to walk with those who walk with God.
มันเป็นเรื่องสำคัญมากๆที่เราจะต้องเลือกคบกับคนที่เขาเดินกับพระเจ้าอย่างจริงจัง
Now, you may have a question, but Pastor Nathan, what about if the people I know and I have a relationship with don't know God and I want them to know God?
แล้วคุณอาจจะมีคำถามก็ได้ว่าอาจารย์นาธานแล้วถ้าเกิดว่าฉันมีบางคนที่ฉันรู้จักเนี่ยเขาไม่ได้รู้จักพระเจ้าไงฉันเองก็อยากจะใช้เวลากับเขาเพื่อจะได้มีโอกาสเนี่ยทำให้เขารู้จักพระเจ้า
I'm saying that's good.
ก็ดีนะครับ
That is God's will for our lives.
อันนั้นก็เป็นความประสงค์ของพระเจ้าสำหรับชีวิตของเรา
I am not saying
ผมไม่ได้หมายความ ว่า
that you must be friends only <laughs> with Christians.
คุณจะต้องเป็นเพื่อนกับคนที่เป็นคริสเตียนเท่านั้น
If we do that, then how are we going to evangelize people who don't know God, right?
ถ้าเราทำแบบนั้นเราจะไปประกาศกับคนที่เขายังไม่รู้จักพระเจ้าได้ยังไง
Now, it's okay to have, friends who are unbelievers.
มันไม่เป็นไรถ้าเราจะมีเพื่อนที่ยังไม่ได้เชื่อพระเจ้า บ้าง
But here's the question you need to ask,
แต่นี่ก็คือคำถามสำคัญที่คุณต้องถาม
okay?
ด้วย
If you're going to pursue that relationship in a deeper way,
ถ้าคุณคิดว่าคุณจะสร้างความสัมพันธ์กับคนคนนั้นเนี่ยให้มันลึกซึ้งให้มันสนิท ขึ้น
the question you need to ask is, are you influencing them?
คำถามที่คุณต้องถามก็คือคุณมีอิทธิพลกับเขาได้ไหม
Or are they influencing you?
หรือทุกวันนี้เขามีอิทธิพลกับคุณมากกว่า
Are you strong enough to influence them?
คุณเนี่ยแข็งแรงพอที่จะมีอิทธิพลกับเขาหรือเปล่า
Are you in a spiritual maturity level where you can influence them for God?
และตัวคุณเองอยู่ในระดับการเติบโตทางฝ่ายวิญญาณที่มากพอที่คุณจะมีอิทธิพล กับเขาในทางของพระเจ้าไหม
Some people say, well, Jesus was a friend of sinners.
บางคนบอกพระเยซูก็เป็นเพื่อนกับคนบาปนะ
Yeah, he did not walk in their sinful ways.
เอาแต่พระองค์ก็ไม่ได้ดำเนินชีวิตตามความบาปที่เขาทำนะ
He influenced them into the kingdom of God.
พระองค์เป็นผู้ที่มีอิทธิพลกับเขาแล้วก็นำเขามาในอาณาจักรของพระเจ้า
So can we be friends with sinners? Of course.
เราเป็นเพื่อนกับคนที่ยังไม่ได้เชื่อพระเจ้าได้ไหมได้อยู่แล้ว
But the question we need to ask is, are they influencing us or are we influencing them?
แต่อย่าลืมถามคำถามนี้ด้วยว่าเรามีอิทธิพลกับเขาหรือเขามีอิทธิพลกับเรา
So if you say, I want to have friend, I want to have relationship with this person to bring them to God,
ถ้าคุณบอกว่าคุณอยากจะเป็นเพื่อนกับคนคนนี้เพื่อจะนำเขามาหาพระเจ้า
then make sure that your relationship is moving in that direction.
คุณก็ต้องแน่ใจว่าความสัมพันธ์ตรงนี้มันกำลังไปสู่เส้นทางที่ถูกต้อง
Right? Very, very important.
เป็นเรื่องสำคัญมากนะครับ
And also make sure that in every relationship,
แล้วก็ต้องแน่ใจด้วยว่าในทุกความสัมพันธ์นั้น
you're part of a good local church too.
คุณเองก็ต้องเป็นสมาชิกหรือเป็นส่วนหนึ่งในคริสตจักรท้องถิ่นด้วย
One of the source of strength and help for us
อย่าลืมนะว่าแหล่งของความเข้มแข็งแล้วก็ความช่วยเหลือในชีวิตของเรา
is to be with a community of believers.
ก็คือการที่เราได้อยู่ในสังคมของผู้เชื่อ
Now, I know that not all of your friends may be from the church or from the care group or the community,
ผมรู้ว่าคุณอาจจะไม่ได้มีแบบว่าเพื่อนที่อยู่ในโบสถ์เท่านั้นหรือในกลุ่มแคร์หรือว่าในสังคมของผู้เชื่อ
right? Your friends may be in your workplace.
คุณอาจจะมีเพื่อนที่แบบทำงานด้วยกัน
Your friends may be outside of the church.
คุณอาจจะมีเพื่อนที่ไม่ได้อยู่ในคริสตจักร ก็ได้
And you also want to influence them in a godly way.
แล้วคุณเองก็อยากจะมีอิทธิพลกับเขาในทางที่ดี
So you need strength to do that.
คุณก็จำเป็นจะต้องมีความเข้มแข็งในการที่จะ
You need to have the right influence to do that.
ทำแบบนั้น คุณจะต้องมีอิทธิพลที่ดีในการที่จะทำแบบนั้น
So you must be in relationship with your church family,
คุณก็ต้องเอาตัวเองมาอยู่ในความสัมพันธ์ของครอบครัวคริสตจักรก่อน
with a community of believers.
ในสังคมของผู้เชื่อตรงนี้
And so any other relationship outside of that,
ถ้าความสัมพันธ์อื่นๆนอกเหนือจากตรงนี้แล้ว
your faith community can help you.
ก็จะทำให้สังคมผู้เชื่อของคุณเนี่ยช่วยคุณได้ในการที่จะไปสร้างความสัมพันธ์กับผู้อื่น
See? And this is the wisdom of God, the instruction of God.
ตรงนี้ก็คือสติปัญญาของพระเจ้าและเป็นสิ่งที่พระเจ้าสั่งเราไว้
Notice in Hebrews 10:24 to 25,
ให้เราดูในฮีบรูบทที่10ข้อ24ถึง25
it says, let us consider one another in order to stir up love and good works.
และขอให้เราพิจารณาดูว่าจะทำอย่างไรจึงจะปลุกใจซึ่งกันและกันให้มีความรักและทำความดี
Not forsaking the assembling of ourselves together, as is the manner of some, but exhorting one another, and so much the more as you see the day approaching.
อย่าขาดการประชุมเหมือนอย่างบางคนที่ขาดอยู่นั้นแต่จงหนุนใจกันให้มากยิ่งขึ้นเพราะท่านทั้งหลายก็รู้อยู่ว่า วันนั้นใกล้เข้ามาแล้ว
So one of the important relationship God wants us to have is with fellow believers in a local church setting.
ความสัมพันธ์ที่สำคัญอย่างหนึ่งที่พระเจ้าอยากจะให้เรามีก็คือการเข้ามามีความสัมพันธ์กับครอบครัวคริสตจักรหรือว่าในลักษณะของเป็นครอบครัวผู้เชื่อ
You must put that as a priority in your life.
คุณก็ต้องให้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญในชีวิตของคุณด้วย
And of course, there are some inconveniences.
ก็บางครั้งมันอาจจะไม่ได้สะดวกตลอดเวลาหรอก
There's some efforts, some sacrifices we have to make to pursue relationship with the body of Christ.
มันก็ต้องมีการทุ่มเทมันต้องมีการเสียสละอะไรบางอย่างบ้างเพื่อเราจะได้มีเวลามาสร้างความสัมพันธ์กับสังคมผู้เชื่อหรือว่าครอบครัวคริสตจักร
But it's worth it.
แต่ว่าในท้ายที่สุดแล้วมันก็จะคุ้มค่า
Because that's what God's word instructs us.
เพราะนั่นก็คือสิ่งที่ถ้อยคำของพระเจ้าได้สอนเราเอาไว้
I know that many of us work throughout the week, all day.
ผมรู้ว่าเราบางคนก็อาจจะทำงานกันตลอดทั้งสัปดาห์
And when it comes to weekend, we want to wake up late, and we want to watch movie, we want to do our own thing.
คือวันหยุดปุ๊บเราก็อยากจะตื่นสายๆเราอยากจะดูหนังเราอยากจะทำอะไรที่มันเป็นธุระส่วนตัวของเรา
Sometimes Sunday morning is the only time I get free time.
บางครั้งคุณอาจจะบอกว่าวันอาทิตย์เนี่ยเป็นวันเดียวที่ฉันมีเวลา
And I can understand that.
ผมเข้าใจนะ
But remember, what God says is good for you.
แต่เราต้องไม่ลืมว่าสิ่งที่พระเจ้าสอนเรานั้นก็คือเพื่อประโยชน์ของคุณ
A little bit of sacrifice in coming to church
การยอมเสียสละนิดๆหน่อยๆเพื่อจะมาโบสถ์
or going to care group,
หรือไปกลุ่มแคร์
connecting with the body of Christ
เพื่อเราเองจะได้สร้างความสัมพันธ์กับพระกายพระ คริสต์
will help you tremendously.
ตรงนี้จะเป็นประโยชน์กับชีวิตของคุณอย่างมากมาย
Because remember, all the gifts of the Spirit,
อย่าลืมนะว่าของประทานของพระวิญญาณ
the work of God happens through the body of Christ.
การทำงานของพระเจ้าก็จะทำงานผ่านทางพระกายของพระ คริสต์
Your faith family, your spiritual family has something to give into your life.
ครอบครัวฝ่ายวิญญาณครอบครัวแห่งความเชื่อของคุณก็มีสิ่งดีๆที่เขาอยากจะให้กับชีวิตของคุณ ด้วย
While you also can be a blessing to the body of Christ.
และในขณะเดียวกันตัวคุณก็สามารถที่จะเป็นพระพรให้กับพระกายพระคริสต์ได้เหมือนกัน
Notice in this verse again, it says,
ให้เรามาดูในข้อนี้ได้บอกอีกครั้งหนึ่งว่า
let us consider one another in order to stir up love and good works.
และขอให้เราพิจารณาดูว่าจะทำอย่างไรจึงจะปลุกใจซึ่งกันและกันให้มีความรักและทำความดี
We all have the love of God in us, the Bible says.
เราทุกคนเนี่ยมีความรักของพระเจ้าอยู่ภายในเราพระคัมภีร์บอกเอาไว้
And we all have been called to good works.
และเราทุกคนก็ถูกเรียกมาให้ทำความดี
See, that's why in a faith community in the local church,
ดังนั้นในสังคมของผู้เชื่อในสังคมของคริสตจักร
through relationship,
ผ่านทางความ สัมพันธ์
through times of worship,
ผ่านทางช่วงการนมัสการร่วม กัน
through the Word of God,
ผ่านทางถ้อยคำ พระเจ้า
through times of fellowship,
ผ่านทางช่วงเวลาของการนมัสการ
the right things are stirred up in our hearts.
สิ่งดีๆนั้นก็กำลังถูกกระตุ้นถูกกวนขึ้นมาในจิตใจของ เรา
That is so powerful.
อันนั้นเป็นสิ่งที่มีพลังมากๆ
In right relationship, right things are stirred up in our hearts.
เพราะว่าในความสัมพันธ์ที่ถูกต้องนั้นสิ่งที่ดีๆก็ถูกกระตุ้นขึ้นมาในจิตใจของเรา ด้วย
And if you have friends outside of church,
ถ้าคุณมีเพื่อนที่ยังไม่ได้เชื่อพระเจ้า
Right? And that's okay.
ก็ไม่เป็นไร
But friendship or relationship with the body of Christ give you strength and wisdom to pursue relationship with outsiders.
แต่อย่าลืมว่าความสัมพันธ์ที่คุณมีกับครอบครัวของคริสตจักรในสังคมของผู้เชื่อตรงนี้ ก็จะเป็นการเสริมกำลังให้คุณสามารถสร้างความสัมพันธ์กับผู้ที่ยังไม่เชื่อในพระเจ้าได้ดีด้วย
Brothers and sisters, all I want you to remember here is this.
พี่น้องทุกคนครับสิ่งที่ผมอยากจะให้คุณจำเอาไว้เสมอก็คือ
God has called us to relationship.
พระเจ้าเรียกเรามาให้เป็นผู้ที่จะสร้างความสัมพันธ์
It's important we use wisdom in relationship.
แต่ก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่เราจะต้องใช้สติปัญญาในการเลือกความ สัมพันธ์
Because we live in a fallen world where the enemy is working against us.
เพราะว่าเรามีชีวิตอยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยความเสื่อมโทรมแล้วก็ศัตรูเนี่ยมันพยายามจ้องทำลายเราเสมอ
But we must also recognize
แต่เราเองก็จำเป็นจะต้องรู้
there are godly people God has positioned to help you.
ว่ามีคนของพระเจ้าที่พระเจ้าได้ทรงกำหนดเอาไว้แล้วว่าจะใช้เขาเนี่ยเข้ามาในชีวิตของคุณเพื่อจะเป็นพระพรกับคุณ
You must open your heart to these godly people
คุณต้องยอมเปิดใจให้กับผู้คนของพระเจ้า
to journey in the plan of God
ที่จะเดินไปในแผนการของพระองค์
requires godly relationships.
ในการที่เรานั้นจะเดินไปตามแผนการของพระเจ้าได้จำเป็นจะต้องมีความสัมพันธ์ที่ดีที่จะส่งเสริมกัน ด้วย
I hope that this teaching has been a blessing to you.
ผมก็หวังว่าคำสอนในเรื่องนี้เนี่ยจะเป็นพระพรให้กับคุณนะครับ
Let's apply the truths we have learned,
อยากจะให้เรานำความจริงที่เราได้เรียนรู้ด้วยกัน
and we'll see good days ahead of us.
ไปใช้ในชีวิตประจำวันของเราแล้วเราก็จะได้เห็นสิ่งดีๆวันที่ดีๆเกิดขึ้นใน ชีวิต
We'll see you again next week.
สัปดาห์หน้ายังไงอย่าลืมที่จะกลับมาศึกษาถ้อยคำของพระเจ้ากันใหม่นะครับ
God bless you abundantly.
ขอพระเจ้าอวยพรคุณอย่างมากมายเหลือล้น